สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมช่างแสงนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมา สร้างบันไดครับผม สร้างบันไดลิงนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ก็ มีไม้ แม่บันไดสองตัวนะครับผม ตลับเมตรค้อน ตัวเจาะนะครับผม แล้วก็ ตะปูน้อยนะครับผมไว้จะตอก ขันบันไดนะครับผมแล้วก็ ไม้อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มาตัดเห็ดขันมันนะครับผม ความห่างของขันผมสิเอา สี่สิบเซนนะครับ นะครับผมระยะความห่างของมันนะครับผม สี่สิบเซนแล้วก็ความ กว้างนะครับผมความกว้างของบันไดนะครับผม ก็สิเอาสี่สิบเซนด้วยกันครับผม ไปผมสิพาไป เจาะแล้วก็สร้างบันไดกันเนาะครับผม บันไดลิงว่าซั่นว่าจักผู้ใดพาเอื้อนดอกครับพี่น้องเลย ผู้ใดน้อสิเป็นลิงมื้อนี้ <laughs> บันไดสร้างครับผมบันไดไม้ไผ่นี่แหละครับผม เอาไว้จะขึ้น ไปพาด เสาไฟนะครับผม หรือว่าพาดต้นไผ่ไป ตัด แขนงไผ่ ก็ดีขึ้นกันครับผมเอาไว้ใส่สารพัดอย่างนะครับผม ใส่ เห็ดล้างน้ำล้างลิ้นก็ได้ครับผม ใช้ค่าก็ดีครับผมแล้วแต่สิเอาไปใส่งานครับผม <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิได้เป็นลิงเองแหละครับผม <laughs> ครับผมไปกันเลยครับผมจัดการเจาะ หาแนวกันเนาะครับผม หาระยะของมัน ความห่างสี่สิบ สี่สิบแล้วก็ที่เจาะ เจาะหัวเจาะกะ ขนาดยี่สิบแปดมิลครับผม โอเคครับผมมักหน่อยก็นี่ก็ได้เด้อครับผม เอายี่สิบหกก็ได้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ติดมาตัวเดียวครับผมยี่สิบแปดมิลเลยครับผม โอเคไปเจาะกันครับผม ผมก็ได้เจาะหูเรียบร้อยนะครับผม ทั้งเบิดแปดขันนะครับผม แปดขัน สองฝั่งก็เท่ากับสิบหกหูครับนะครับผม สิบหกรูนะครับผม ที่มีอันหนึ่งนะครับผมติดตา <laughs> ติดตาผัดลืบขยับอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ตัวนี้ครับผม พอดีสี่สิบเส้นมันตรงกับ ขอพอดีก็เลยขยับขึ้น เอาไปเอามาผัดเฮ็ดอีกขาหนึ่งผัด <laughs> บ่ได้ขยับครับผม ก็ที่เป็นเอียงๆจังน้อยนะครับผม บ่เป็นหยังนะครับผมเดี๋ยวเวลาเราผ่านบันไดเราก็ ผ่านแบบเอียงๆขึ้นแบบเอียงๆนะครับผม <laughs> เพื่อเสียเสียให้ได้ ความสมดุลนะครับผม <laughs> ความสมดุลของร่างกายนะครับผม สิได้บ่ได้ตกลงมานะครับผม <laughs> ว่าไปนะครับผม เหลือขั้นตอนการตัดขันนะครับผม ผมก็สิตัดขันนะครับผม เอา สีเอา ขยับเข้ามาในคอนี่ข้างละห้าเส้นนะครับผม สี่สิบบวก สิบก็เท่ากับห้าสิบนะครับผม ห้าสิบห้าสิบทั้งเบิด แปดขันนะครับผม โอเค เดี๋ยวจัดการ ตัดใหม่ครับผม ตัดไม้ก่อนครับผม ห้าสิบเซน ผู้เฒ่าโบราณมันถือถือเด้อครับผม บันไดบ่ให้เอาคู สิเอา ห้าเจ็ดเก้า เนาะครับผม แต่ว่าของผมมันลงคูซะแล้ว บ่เป็นหยังครับผมบ่แม่นบันไดบ้าน บันไดขึ้นเฮ็ดไฟฟ้าเนาะครับผม ลงคูลงจิกบ่เป็นหยังครับผมบ่ได้ถือสาเนาะครับ ตัดขัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทั้งเบิดแปดขัน ก็สิทำการเหลาตาแต่งให้มันงามเนาะครับผม อันใดเข้าบ่ได้ก็สิแต่งมันเข้าได้นะครับผม อ่า ความกว้างห้าสิบเซนมันกว้างไปครับผม ผมเอาทดลองแล้ว สิให้เหลือแค่ข้างละสามสิบห้าเซนครับผม เท่ากับว่าผมตัด ความยาวของขันนี่สี่สิบเซนครับผม สิเข้าข้างละสองเส้นครึ่งครับผม ก็ที่เหลือสามสิบห้าเซนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปเหลา ขันก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาใส่พร้อมกันครับ เหลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม เสือกนะครับผม หรือว่ายางในรถนะครับผม ยางรถเก่าๆนะครับผม ที่ว่าเขาสอยแล้วนะครับผม เอาไว้แต่มามัดเนาะครับผม มัดแบบใดติเดี๋ยว เสียเบิ้งเนาะครับผม เริ่มจากด้านโคนมาเลยครับผม ด้านล่างด้านกกนะครับผม อู้ยทั้งหมดครับผม เอาขันมาขันหนึ่งครับผม หมุนครับ หารูมัน ยังลูก ไปครับผม ที่สองครับผม เครื่องมันสีเสียว เวลาเขาขึ้นเนาะครับผม ขันที่สามครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ขันเสียขันนึงครับผมโอ้นี่ เห็นแล้วครับผม ต่อไปครับผม ไล่ตอกครับผมไล่ตอกมองไหนเนาะครับผม นี่ครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยนึงเนาะครับผม ไล่ขันสนอครับผม หน้าน้ำหาไม่เห็นนะครับ ไข่เคียงละตอกเลยครับผม ใส่ตะปูยึดไว้เลยครับ เอาไปพาดเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ น่า คุณ เดี๋ยวผมถึงพินให้เบิ้งครับผมเป็นลิงก์ให้เบิ้งครับผม นี่เดี๋ยวผมเป็นลิงก์ให้เบิ้งครับผมทดลองขึ้นนะครับ ได้การได้การ ได้ครับผม เดี๋ยวว่าอย่าไปหย่อมแห้งครับผม เดี๋ยวเอาอันใหม่เฮาสิเฮ็ดงามๆกว่านี้เนาะครับผม ลนไฟอย่างดี เอาสูงกว่านี้จักหน่อยเนาะครับผม ครับผมสำหรับคลิปเนาะครับผมสร้างบันไดลิงเนาะครับผม ก็ได้ไว้แต่พาด เฮ็ดงาน ภาษาเพิ่นก็เอิ้นบันไดลิงเนาะครับผม <laughs> แต่ว่าเป็นบันไดคนเนาะครับ ที่ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ